สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็มีการทำบุญเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง ได้อานิสงส์ผลบุญแรงกล้า ช่วยบรรเทากรรมจากการดำเนินชีวิต ที่พบเจอปัญหา ทั้งด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ทำให้ชีวิตได้พบความสุข ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทราบวิธีการทำบุญต่างๆกันค่ะ หนึ่ง การถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำ จะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจของผู้ปฏิบัติให้ตั้งมั่น อยู่ในคุณงามความดี และไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่ได้อานิสงส์มาก ส่งผลให้เกิดความโชคดี และบรรเทากรรมได้ สอง การถือศีลแปด จะช่วยเสริมดวงผู้ปฏิบัติ และบรรเทากรรมได้ เช่นเดียวกันกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้น ปฏิบัติได้ยากยิ่ง แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จแล้ว จะได้กุศลแรงนัก ปฏิบัติแล้วยังสามารถช่วยเสริมอำนาจบารมีได้ สาม การกินเจ การกินเจเพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญสูง และควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่า เจ็ดวัน ก็ทำให้ครบเจ็ดวัน หรืออาจจะตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระ หรือวันเกิดของตนเอง เป็นต้น สี่ ไหว้พระ ถวายดอกไม้ธูปเทียน การไหว้พระและถวายดอกไม้ธูปเทียน รวมทั้งการปิดทองคำเปลว และเครื่องหอม ผลบุญนี้จะทำให้ชีวิต พบความรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ห้า ถวายน้ำมันตะเกียง ถวายน้ำมันตะเกียง เพื่อความรุ่งโรจน์โชติช่วงของชีวิต เช่นเดียวกันกับแสงสว่างของตะเกียง ทำให้พ้นจากความมืดมิด ทั้งการดำเนินชีวิตที่พบเจอกับปัญหา ส่งผลให้มีความคิดสว่างไสว ไม่อับจนหนทาง หก ถวายสังฆทาน เป็นการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถวายสิ่งของจำเป็น แด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิต หมดเคราะห์ หมดโศก ทำการสิ่งใดก็จะราบรื่น ไม่ติดขัด ประสบความสำเร็จสมความปรารถนา มีความเป็นอยู่ที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ เจ็ด การไหว้พระ การไหว้พระบูชาเทพต่างๆ จะทำให้ชีวิตพบความสุข ความเจริญ เกิดความสุขใจว่ามีที่พึ่ง ที่ยึดเหนี่ยวนำมาซึ่งกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป จะรู้สึกอบอุ่นใจเสมอว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเอง แปด การทำบุญปล่อยสัตว์ การทำบุญปล่อยสัตว์ เป็นการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ถือว่าได้บุญแรง ควรทำด้วยความตั้งใจจริง เช่น การไปซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าไปปล่อย ไถ่ชีวิตวัวควาย ถวายวัด ซื้อปลาในตลาดที่กำลังจะถูกฆ่า ไปปล่อยน้ำ ผลบุญนี้จะส่งผลให้หมดทุกโศก โรคภัย สุขภาพแข็งแรง เก้า ทำบุญให้ทาน การทำบุญให้ทานเป็นการรู้จักสละทรัพย์ของตนเอง แบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจยินดีในการทำบุญให้ทานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพุทธศาสนา หรือการให้ทานเกื้อกูลคนยากไร้ ล้วนแล้วแต่เป็นบุญ ที่จะส่งเสริมให้ชีวิต มีโชค มีทรัพย์ มากด้วยบารมี สิบ การทำบุญทำทานแก่คนยากไร้ การทำบุญทำทานแก่คนยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันไม่ยึดติด ไม่โลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้ชีวิตมีความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัด ก็จะมีผู้คอยมาช่วยเหลือ เกื้อกูล มีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงหนุน แรงอนุโมทนาบุญ จากจิตผู้ยากไร้ ที่ได้รับสิ่งของจากเรานั่นเอง สิบเอ็ด ทำบุญบริจาคโลงศพ การทำบุญบริจาคโลงศพ ให้กับศพอนาถา ไร้ญาติ จะได้อานิสงส์แรงยิ่งนัก การทำบุญเช่นนี้ จะช่วยเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่ง สามารถบรรเทาเคราะห์ภัย ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ สิบสอง พิมพ์หนังสือธรรมะ แจกเป็นธรรมทาน การจัดพิมพ์หนังสือธรรมะด้วยตัวเอง หรือร่วมบริจาคสมทบทุน การพิมพ์หนังสือกับผู้อื่น เป็นการเสริมดวงให้มีวาสนา บารมี เพื่อให้ปัญญาสว่าง หมดทุกข์ หมดโศก ชีวิตพบความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สิบสาม การบริจาคค่าน้ำค่าไฟ การบริจาคค่าน้ำค่าไฟ จะช่วยเสริมให้ชีวิตมีความราบรื่น หมดทุกข์ หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี สิบสี่ ซื้อข้าวสารถวายวัด เลี้ยงเด็กกำพร้า ตามสถานสงเคราะห์ เป็นการสั่งสมบุญกุศล เพื่อให้ชีวิตมีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมด้วยบารมี สิบห้า การทำบุญตักบาตรร่วมขันกับผู้อื่น หรือการทำบุญร่วมกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้ได้เจอเพื่อนที่ดี ได้เจอคู่ชีวิตที่ดี มีแต่คนคอยช่วยเหลือ เกื้อกูล ซึ่งกันและกัน ทำให้ชีวิตพานพบแต่ความสุข ความเจริญ ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าอานิสงส์จากการสร้างบุญสร้างกุศล นำความสุข ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของเราได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัทชา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ